ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋านะคะ ใบที่ขนาดกำลังดีนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบานะ วันนี้ตันหยิบมารีวิวเป็นหนึ่งรุ่นนะคะ จาก Louis Vuitton ค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดฮิตตลอดกาลเลยนะคะ และที่สำคัญราคาน่ารักมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังเป็นมือใหม่นะคะ แล้วอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมไปใช้งานนะคะ วันนี้รุ่นนี้น่าใช้งานมากๆจริงใครดูคลิปอยู่นะคะ บอกเลยว่าต้องรีบ และบางทีอาจจะไปแล้วด้วยนะคะ รุ่นที่ว่านั้นก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ น้องคือ Pochette นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องรุ่นนี้นะคะ วันนี้เนี่ยตันหยิบมาเป็นลายที่ยังไม่เคยรีวิวเลย น้องเป็นลาย Azur นะคะ หรือว่าเป็นลายตารางที่เป็นตารางสีขาวนวลนะคะ แล้วก็เป็นสีกรมนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งปกติเราอาจจะเคยเห็นลายตารางที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนั้นจะเป็นดามิเย่เนาะ อันนี้จะเป็นลายตารางอีกสีหนึ่งที่เรียกว่า up look เพิ่มความเป็นคุณหนูขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ให้ความดูแบบว่าสะอาดตานะคะ น้องใบนี้นะคะ คือความขาวเนี่ยในคลิปเนี่ยอาจจะแบบว่าดูขาวแบบขาวจัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าทีนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการแสดงผลของหน้าจอของแต่ละท่านด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีมือถือนะคะ หรือว่าดูผ่านหน้าจอที่แตกต่างกันเนาะ แล้วก็การตั้งค่าแสงสีเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วย แต่บอกได้เลยว่าน้องอ่ะยังไม่คล้ำนะคะ สีสวยมากๆ ดูคุณหนูมากๆเลย แล้วก็ตัวคาวไฮนะคะ ก็ยังสีแบบสว่างสดใสอยู่นะคะ สีนวลสวยเนาะ ยังไม่คล้ำนะคะ น้องใบนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ค่าตัวน่ารักมากๆ น้องรุ่นนี้เนี่ยเคยฮอตฮิตนะคะ อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ จริงๆมันก็จะวนๆนะคะ ฮิตอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ใครที่งบไม่เยอะมากนะ แล้วก็กำลังมองหากระเป๋าแบรนด์เนมที่ราคาไม่แรงนะคะ น้องรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ถึง สองหมื่น นะคะ แล้วก็น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ เคยอัพค่าตัวนะคะ ไปถึงแบบ สามหมื่น ก็มีเป็นถึง หกหมื่น ก็ยังมีเลยนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงเนาะ ซึ่งช่วงนี้ใครที่แบบมองหาอยู่นะคะ ตอนนี้ราคาทองนะคะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตั้งแปะไว้ให้ที่มุมคลิปเนาะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันก่อนนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวตาลองใส่โทรศัพท์ให้ดูนะคะ อันนี้ตามีเป็น iPhone Pro Max นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่เลยเนาะ แล้วก็ตันใส่เคสแบบหนาๆมาให้แล้วด้วย ก็จะบอกเลยว่าน้องสามารถใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ อันนี้ดีงามมาก ใครที่มีเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ ก็เอามาใส่ได้ แต่ว่าใบยาวจะไม่แนะนำนะ เพราะว่าอาจจะใหญ่เกินไปค่ะ ทางนี้นะคะ ทางที่ดีจะแนะนำว่าให้ลองเอาไซส์ที่ตันให้เนี่ยเทียบดูแล้วกันเนาะว่าเออมันพอจะใส่ได้หรือเปล่า แต่ตันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะทำให้ตรงขอบตรงนี้นะคะ อาจจะแบบว่าเสียหายได้เนาะ ถ้าหากว่าเราใส่ของเยอะๆเนาะ เพราะว่าน้องใบนี้น้องเขาแบบ เป็นแคนวาสนะคะ แล้วก็ น้ำหนักเขาเบาเนาะก็ไม่ควรที่จะต้องใส่อะไรหนักๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าใครเบื่อนะคะใช้ไปแล้วแบบว่าเบื่อแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถมาปล่อยนะคะมาขายคืนให้ร้านก็ได้นะเรารับซื้อคืนตลอดเลยค่ะแล้วก็ตัวอะไหล่เอยเนี่ยก็คือยังทองสวยนะคะนี่แบบนี้เลยซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาให้สายมาเป็นสายคาวไฮสั้นแบบนี้เนาะแต่ว่าสังเกตเนาะเขาจะมีห่วงมาให้สองด้านเนาะแบบนี้นะคะ อันนี้เราแถมสายยาวไปให้ด้วยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสายยาว เป็นสายแทนเนาะ อันนี้เราสามารถสะพาย crossbody ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะสะพายให้ดูนะคะว่าสะพายออกมาแล้วเป็นยังไง อันนี้แถมให้ฟรีเลยนะ อันนี้สามารถไปสะพายได้สองสไตล์เลยนะคะ ก็ทั้งแบบอันนี้นะคะสะพายคล้องแขนคล้องไหล่สะพายไหล่อะไรแบบนี้นะคะ ได้เลยแล้วก็ crossbody ได้นะคะ ไม่ต้องซื้อตัวสายมาเพิ่มแล้วนะคะ ก็สะพายได้เลยนะคะ ใบนี้นะคะงบไม่ถึง สองหมื่น นะคะ ซื้อได้เลยเป็นเจ้าของได้เลย ใครอยากได้น้องใบนี้นะคะ สามารถแคปรูปส่งไปสอบถามแอดมินได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด White Brandname นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นช่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นช่องเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ จริงๆตัวสายสั้นเนี่ยเราสามารถเอาออกได้นะ เพราะว่าตรงนี้เขาทำมาเป็นตะขอเนาะ ส่วนอีกฝั่งนึงไม่ได้เป็นตะขอนะคะ แต่ว่าเราสามารถเอาสายตรงนี้ออกได้นะคะ แล้วก็วิธีดูว่าปีนะคะ ผลิตเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็สามารถมาดูที่ date code ด้านในได้ตรงนี้นะคะ จะมีชิ้นหนังอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น date code นะคะ เราก็สามารถมาดูตัวเลขตรงนี้ได้นะคะ ให้อ่านเลขหลักที่สองกับหลักที่สี่นะคะ ก็จะได้เป็นปีของกระเป๋านั่นเองค่ะ ซึ่งน้องใบนี้นะก็ผลิตปี สองพันเจ็ด ค่ะ ซึ่งถามว่าเออปีมันเหมือนดูเก่าเนาะ แต่น้องสวยเกินปีมากๆนะคะ แม่เก่าใช้ดีมากนะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ เรียกว่าคุ้มเกินค่าตัวมากๆเลยนะคะ ก็ใครอยากได้เนาะก็ทักไปสอบถามแอดมินนะคะ ที่ ไลน์ แอด White Brandname เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ใช้งานจนเบื่อแล้วหรือว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ อยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้ แต่ถ้าหากว่าอยากจะช้อปปิ้งนะคะ ไม่อยากได้น้องใบนี้นะคะ อยากได้เป็นรุ่นอื่นๆนะคะ เราก็มีให้ช้อปปิ้งอีกเพียบเลยนะคะ อยู่ที่ ไลน์ วี ไอ พี Group นะคะ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้นะคะ ที่ top comment เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ สามารถไปจอยกลุ่มกันได้ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามก่อนเข้ากลุ่มด้วยนะคะ ให้ตอบว่า YouTube เนาะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ